สวัสดีค่ะ วันนี้จะมากินส้มเอฮิเมะค่ะ เขาบอกว่าส้มเอฮิเมะเป็นเนื้อเยลลี่ นี่ก็จะเคยกินเป็นครั้งแรกเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาลองแล้วนะ นี่เลย เห็นไหมคะ เนื้อฉ่ำๆเด้งๆเลย คนขายบอกว่าให้เอาช้อนตักกินได้เลย โอ้น้ำฉ่ำมากเลยค่ะ ทำไมตักไม่ออกอ่ะ ไม่ยอมออก เหนียวมาก หวาน อร่อยอ่ะ เป็กชิมไหม
ไม่ ไม่ต้องชิมก็ได้
มันตักยากอ่ะ อ่ะเพอร์เฟกชิม ไม่เอาเดี๋ยวมันเอาออก
เออมันไม่เห็นเหนียวเลย
อ่ะเพอร์เฟกชิม หวาน กินยากอ่ะ ลองฉีกแบบนี้ดูสิ นี่เลย ช้อนตักลำบาก แบบนี้เลยดีกว่า ชิ้นใหญ่ๆ
เปรี้ยว
ส้มเอฮิเมะ อร่อยมาก เพอร์เฟกกินอีกไหม กินไหมลูก นี่เพอร์เฟกเอาเป็นชิ้นอย่างนี้เลย เนี่ย เดี๋ยวให้น้องเพอร์เฟกกินชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะ เคี้ยวเลย ฉ่ำอร่อย ชอบ อร่อยมาก อร่อยจนหยุดไม่ได้ อร่อยมากๆเลย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ บ๊ายบาย